สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำข้าวเปียกเส้นนะคะ จะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ต้มให้เดือดนะคะ พอมันเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ ก็จะมีกระเทียม หอมแดง แล้วก็คลอนอหมูนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็รอให้คละนอมันละลายนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะไม่ใส่กระดูกหมูนะคะ เราจะใส่เป็นหมูสับแทนนะคะ น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่หมูสับนะคะ ลงไปนะคะ จะใส่แบบก้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่ลงไปเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่คนจะชอบนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่แบบธรรมดาลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราใส่หมูสับลงไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เส้นข้าวเปียกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ เส้นของเรานะคะก็จะล้างน้ำก่อนนะคะ ประมาณ 2-3 น้ำนะคะ เพื่อจะให้แป้งมันออกแล้วมันจะไม่เหนียวมากนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็หมั่นคนนะคะ เดี๋ยวเส้นมันจะติดใต้หม้อนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ต้มพักไว้นะคะ ให้เส้นมันสุกดีนะคะ นี่นะคะ มันก็เดือดดีแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เลือดลงไปนะคะ จะเป็นเลือดก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเปียกเส้นนะคะ นี่นะคะ น่าอร่อยมากนะคะ ใส่เลือดด้วยนะคะ นี่นะคะ หอมน่าทานมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ